เลิกพูดคำนี้นะครับแล้วคุณจะมีพลังทุกวันทั้งวัน ผม ศึกษาเรื่องงานวิจัยอะไรต่างๆมาเยอะมากเลยแล้วผมจะบอกเลยว่าพลังคำพูดของเราเนี่ยโคตรจะสำคัญพลังที่คุณคิด คำต่างๆที่เราใช้ยกตัวอย่างนะเวลาเราใช้คำว่าพิษโควิดอย่างเงี้ยเวลาเราอ่านไปในสื่อแล้วแล้วสื่อส่วนใหญ่จะชอบใช้พลังคำแรงๆเพื่อที่จะกระตุ้นอารมณ์ของคนให้เอ่อเขาใช้คำพวกนี้ขายเราใช่ไหมแต่ว่า ถ้าเราดูแลตัวเองเราจะต้อง เอ่อใช้คำที่มันซอฟต์ลงใช้คำที่มันไปในทางบวกใช้คำที่ ดูมันเป็นโอกาสใช้คำที่มันไม่แรงนะครับแล้วคนกับรอบข้างของเราก็เหมือนกันนะครับสังเกตนะคำไหนที่คุณฟังแล้วรู้สึกว่าร้อนใจรู้สึกว่าหมดพลัง เราห้ามใช้กับคนรอบข้างเราห้ามใช้กับตัวเองเราใช้คำว่าที่มีพลังเช่นคำโอกาสคำว่า โชคดีคำว่าสิ่งนี้จะนำสิ่งดีๆมาให้คำคำที่ว่าฉันคุมมันได้ ฉันคำประเภทที่ว่า เออกูเอาอยู่ฉันเอาอยู่ฉันสนุกฉันเอ่อ รวยขึ้นทุกวันแล้วก็เห็นโอกาสต่างๆแล้วเรามองโชคดีต่างๆเรื่องนี้สำคัญมากนะครับเพราะว่าเราเอ่อ ทุกคน ไปที่ไหนก็เอา เหมือนกับเอาสภาพอากาศไปด้วย คุณสังเกตไหมว่าบางคนเนี่ยเราเห็นหน้าเขาแล้วเราก็แบบว่ารู้สึกดีเหมือนกับว่าเอาอากาศแจ่มใสมาด้วยเราอยากจะอยู่ใกล้ๆคนแบบนั้นไหมใช่เราอยู่อยากอยู่ใกล้คนแบบนั้นคนอยากซื้อเราอยากซื้อของจากคนนั้นไหมใช่เราอยากมีปฏิสัมพันธ์กับคนนั้นไหมใช่แต่ถ้าบางคนเป็นสภาพอากาศคือครึ้มฟ้าครึ้มฝนบางคนแบบฟ้าผ่ามาเลยว่าแบบโกรธเจอหน้าแล้วดูเหมือนโกรธตลอดหน้าบึ้งตลอดเลยเราก็ไม่อยากอยู่ใกล้กับคนนั้นนะ ขายอะไรก็ขายไม่ได้นะครับแล้วเขาก็จะ อยู่ในวงวังวังวนอย่างนั้นตลอดเวลาช่วงนี้เรา เป็นช่วงของโควิดนะมะ เรา ให้เตือนตัวเองเรื่องนี้ตลอดเวลาเพราะว่าเรา หลายคนก็อยู่ในสภาพเครียด อาจจะรายได้น้อยลงรายได้ขาดมืออะไรแบบนี้นะครับเราระวัง เปลี่ยนเราสามารถเปลี่ยนอนาคตตัวเองได้ ด้วยที่เราเองก่อนด้วยการเปลี่ยนอารมณ์ตัวเองก่อน แล้ววิงานวิจัยบอกมาเลยว่าเวลาคุณเปลี่ยนอารมณ์ตัวเองก่อน สมองคุณจะทำงานได้ดีขึ้นคุณจะคิดอะไรได้ดีขึ้นเรื่องนี้เป็นงานวิจัยทางวิทยาศาสตร์เลยนะครับถ้ามนุษย์มีความสุข ก่อนอารมณ์ดีก่อน คุณจะทำงานได้ดีขึ้นขายของได้ดีขึ้นเงินเข้ามาไหลมาเทมามากขึ้น หาช่องทางโอกาสใหม่ๆได้มากขึ้น แล้วเราเจอกันข้างหน้านะครับใครสนใจก็กดติดตามและ ใครดูใน YouTube Facebook Instagram หรือ TikTok นะครับก็สามารถกดติดตามได้ผม Bundit Ungrangsee สวัสดีครับ